สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ใน YouTube ครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิป การทำสีตู้ใส่เสื้อผ้า 2 บานเลื่อนครับ ขนาดจะอยู่ที่ 65 ครับ ความลึกครับ ความกว้างด้านหน้านี้ก็ 2 เมตรครับ ความสูงก็ 2 เมตรเช่นกันครับ ตู้ 2 เมตรคูณ 2 เมตร เป็นตู้ขนาดใหญ่ครับ ถ้าเราไม่ทำเป็น 2 ตอนเราก็ต้องทำเป็นตู้แยกได้ครับ ตัวนี้แยกได้เป็น 2 ชิ้นนะครับ แยกกลางครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็เป็นลักษณะไม้ขนาดประมาณ 8-9 เซนครับ ตัดปาก 45 ครับ เป็นไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ อายุไม้ประมาณ 45 ปีครับ อันนี้ราวแขวนผ้าครับ แล้วก็นี่ครับมีลิ้นชัก 2 ตัว แล้วก็มีชั้นครับ ที่ว่างตรงนี้ก็เป็นราวแขวนกางเกงครับ หรือจะปล่อยชุดยาวเลยก็ได้นะครับ เป็น ปล่อยแขวนชุดยาวก็ได้ครับ เป็นราวผ้าครับ ด้านบนนี้ก็เป็นชั้น พับผ้าครับนี่ครับราวผ้ายาวเลยครับ ด้านบนก็พับผ้าได้ครับ เอาผ้าพับใส่ได้ เป็นตู้ขนาดใหญ่ใส่เสื้อผ้าได้เยอะเลยครับ นี่ครับทำจากไม้สักทองครับ กำลังทาสี ยังไม่เสร็จดีครับ ยังไม่ครบเที่ยวครับ ต้องทาทั้งหมดประมาณ 8-9 เที่ยวครับ สวยงามมากครับนี่ครับ ตู้ใส่เสื้อผ้า 2 บานเลื่อนแยกได้ครับ นี่ครับบานนะครับ บานทาสีเสร็จแล้วครับ เหลือแต่ตัวตู้ครับ เป็นลักษณะบานใหญ่ครับ กว้างเกือบ 1 เมตรครับ สูงก็เกือบ 2 เมตรเหมือนกันครับทำเป็นลักษณะ 3 ลูกฟักครับ ตรงกลางลูกเล็กกับเขาหน่อยครับ ด้านบนกับด้านล่างลูกฟักเท่ากันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ